สวัสดีครับ วันนี้ปอนมาเที่ยว วัดสันกลางเหนือนะครับวัดสันกลางเหนือเนาะ ซุ้มประตูทางเข้านะครับ นี่ข้างหน้าก็มีปราสาทอยู่ เดินเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่วัดสันกลางเหนือ นะครับ เดินเข้ามาข้างในนะครับ นี่ก็จะเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะ นี่ องค์พระเจดีย์นะครับ จุ๊บ เห็นไหม สวยๆเลยสวยๆเลย ส่วนด้านขวานะครับนี่ พระก็ใส่แมสเนาะ นี่น่าจะเป็นพระอุโบสถนะครับ องค์พระแม่มวยผมด้วย นะครับ เขาทำได้สวยนะครับนี่เห็นไหม ด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูป มุมถ่ายรูปสวยๆ นะครับ เสร็จตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในนะครับ อันนี้เป็นองค์พระวิหารนะครับ องค์พระเจดีย์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น พระมหาจักรพรรดินะครับ ตรงนี้จะเป็นพระมหาจักรพรรดิเปิดโลกทันใจเหมือนกันเนาะ บ่อน้ำทิพย์นะครับ นี่ตรงนี้ก็ได้เป็นพระอุโบสถเก่า นะครับ เข้าไม่ได้ <laughs> ปิดเนาะ โอเคเดี๋ยวพาไปเที่ยวรอบๆวัดกันต่อทางมุมอื่นนะครับ เป็นพระวิหารนะครับ <coughs> เนาะ พระวิหารก็ปิดนะครับ ด้านนี้มีองค์พระพิฆเนศด้วย เนาะ <coughs> มีช้างปั้นช้างม้าวัวควายอะไรนะครับ โอเคสำหรับคลิปวัดสันกลางเหนือก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ปอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ